การวางแผนนะวามองว่ามันสำคัญมากๆ เราก็วางแผนแล้วว่าการที่คนจะรู้จักเรามากขึ้นเนี่ยต้องมีลูกค้าซื้อเรากี่ชิ้น
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราสามารถทำให้สินค้าเราขายได้ถึง หนึ่งแสนชิ้น
อืม
และจะให้มันถึงอย่างนั้นเราต้องทำอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอลิส อลิสยาทอยนะคะ และขอต้อนรับทุกคนอีกครั้งค่ะ เข้าสู่ Sunsilk Planning My Dreams Journal อี พี ที่ ห้า ค่ะ การเดินทางล่าความฝันของเรานะคะ ใกล้จะสำเร็จขึ้นมาแล้ว สาวๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เตรียมตัวเองให้พร้อมเลยนะคะ เพราะว่าใน อี พี นี้เราจะพูดถึงการฝันให้ไกล ต้องวางแผนให้เป็นค่ะ เพื่อทำให้ความฝันของเราสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่ารู้สึกกับตัวเองนะว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันทำไม่ได้หรอก เพราะแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองท้อค่ะ เราต้องคิดนะคะว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราลงมือทำค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นรับชมใน อี พี นี้นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ชม อี พี ก่อนๆเนี่ยอยากจะให้ย้อนกลับไปรับชมกันก่อนเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะในการตามล่าความฝันของเราอลิสอยากจะชวนทุกคนตั้งคำถามค่ะว่าทำไมเราต้องวางแผนเพื่อตามล่าความฝันของเรากัน เดี๋ยวเรามาเริ่มวางแผนตามล่าความฝันกันทีละขั้นตอนเลยดีกว่าค่ะ และอย่าลืมนำความรู้ที่ได้จาก อี พี ที่แล้วมาปรับใช้กันด้วยนะคะ เริ่มจากการมองย้อนกลับไปดูจุดแข็งของตัวเองในสมุดวางแผนตามล่าความฝัน Sunsilk Planning My Dreams Journal กันก่อนเลยค่ะลองให้เวลากับตัวเองในการวางแผนดูนะคะ และจำไว้เลยค่ะว่าเสียงของเราเนี่ยฟังมันเสมอเลยนะคะ ค่อยๆคิดดีๆ ใจเย็นๆ ไม่จำเป็นจะต้องรีบเร่งเลย และเดี๋ยววันนี้ค่ะลิจะมีตัวอย่างนะคะ วิธีการเขียนแผนการเริ่มต้นมาฝากสาวๆกันด้วย น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องกำหนดเป้าหมายค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าเราตั้งเป้านะคะ ว่าเราจะมาทำงานสายโฆษณา เราอยากขายงานลูกค้านะคะ มูลค่า หนึ่งล้านบาทให้ลูกค้าเขาซื้อเลย แต่ว่าเราไม่มั่นใจค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมาวางแผนเป็นขั้นตอนดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ถามเคล็ดลับจากพี่ที่ทำงานค่ะ สมมุติว่าเป็นพี่เจนนะคะ แล้วเขามีประสบการณ์เก่งมากๆในสายงานนี้ค่ะ สมัครเรียนคอร์สออนไลน์เลยค่ะ ขายงานได้ลูกค้าซื้อชัวร์เพื่อเพิ่มทักษะให้กับเราค่ะต่อไปนะคะ ลองซ้อมเสนองานกับเพื่อนสาวที่ออฟฟิศเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ คือลองกำหนดเวลาค่ะ ว่าจะทำแผนการนั้นสำเร็จได้อย่างไรค่ะ เช่น เรียนรู้เคล็ดลับจากพี่เจนในสัปดาห์นี้ ลงเรียนสมัครคอร์สออนไลน์ในวันนี้ ซ้อมนำเสนองานกับเพื่อนสาวในคืนนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าการกำหนดเวลาในแต่ละขั้นตอนนะคะ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งช่วยในการจัดการจัดระเบียบความคิดของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่าทำให้เรารู้สึกเครียดหรือว่าท้อแท้จนเกินไปนะคะ ยังไงมาต่อกันเลยค่ะกับขั้นตอนที่สามค่ะ เมื่อเราเขียนแผนเวลาของเราเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่คุณควรทำขั้นต่อไปนะคะ ก็คือการตั้งคำถามในแต่ละขั้นตอนค่ะ ว่าแผนของเราเนี่ยมันจะทำให้เกิดเห็นผลได้ยังไงบ้างนะคะ และเราต้องแก้ไขมันยังไงค่ะเช่น แผนนี้เข้ากับจุดแข็งของเรายังไง จุดอ่อนมีส่วนไหนที่ต้องปรับบ้างหรือเปล่า เมื่อเราทำมันไม่ได้ เราควรจะไปขอความช่วยเหลือจากใครค่ะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันเราสำหรับแผนที่เราสร้างขึ้นไหม เช่นตัวอย่างนะคะ เราอาจจะตื่นนอนเร็วขึ้น สามสิบ นาที เพื่อไปปรึกษากับพี่เจนนั่นเองค่ะ แผนที่เรากำหนดมีระยะเวลาเท่าไหร่ และฉันจะทำอะไรหลังจากที่แผนนี้สำเร็จแล้ว ฉันอาจจะไปปาร์ตี้เบาๆกับเพื่อนๆ ฉลองว่าฉันทำสำเร็จแล้วค่ะ และนี่นะคะคือวิธีทั้งหมดในการวางแผนของเราค่ะ จะเห็นว่าเป้าหมายหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าทำให้สำเร็จได้เนี่ยจะต้องวางแผนจัดการให้ละเอียดเข้าไว้ค่ะ เพื่อปิดรอยรั่วต่างๆ ให้ความฝันของเราเนี่ยเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะอลิสว่าตอนนี้นะคะ เราได้ผ่านกระบวนการคิดการวางแผนมาระดับหนึ่งแล้วค่ะ เช่นเคยเราก็มีแขกรับเชิญที่จะมามอบแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะ เรียกได้ว่าเธอคนนี้นะคะ คือต้นแบบของนักวางแผนที่ดีเลยทีเดียวค่ะ เธอคือ ซี อี โอ สาววัย ยี่สิบสอง ปีนะคะ ที่หลายคนอาจจะมองว่าอายุแค่นี้เองทำไม่ได้หรอก แต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยมีความคิดที่ต่างออกไปค่ะ คือเธอเริ่มลงมือทำแล้วก็วางแผนจนประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจค่ะ นั่นคือคุณวาวน้ำแวววรรณนั่นเอง วันนี้เรามาฟังแรงบันดาลใจดีๆจากผู้หญิงคนนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณวาวน้ำ
สวัสดีค่ะ
คุณวาวน้ำค่ะ ถามก่อนเลยดีกว่า ความฝันตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยคืออะไรคะ
วาวต้องบอกก่อนเลยว่าหลายคนเห็นภาพวาววันนี้เหมือนเป็นนักธุรกิจใช่ไหมแต่จริงๆตอนเด็กวาวอยากที่จะเป็นนักร้อง <laughs> อยากเป็นแบบดาราอยากแบบคือแบบเหมือนเด็กคนอื่นที่แบบว่าอยากเป็นซุปตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
อ๋อ ค่ะ อือฮึอือฮึ
แต่เหมือนพอเราก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักธุรกิจเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เหมือนถูกเอ่อเรื่องราวของครอบครัววิกฤตต่างๆทำให้เรากลายเป็นต้องพลิกผันเข้ามาสู่การทำธุรกิจตั้งแต่เด็กค่ะ
ค่ะ อืมงั้นจุดเริ่มต้นจริงๆที่ทำให้เราเริ่มลงมือทำธุรกิจเลยคืออะไรคะ
ใช่ โอ้โห ตอนนั้นก็คือช่วงอายุประมาณ สิบสามสิบสี่ ค่ะ
เด็กมาก
<laughs> เด็กมากๆค่ะ มันเกิดจากการที่วิกฤตในครอบครัวเกิดขึ้นตอนนั้น ที่บ้านเนี่ยเริ่มมีหนี้ เริ่มมี เริ่มที่จะล้มลงมา เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากที่จะดูแลตัวเองให้ได้ แต่ว่าตอนนั้นเราคิดว่าแบบจะหาเงินได้ยังไงก็
อืม
ขายของก็ยังนึกไม่ออก ก็เลยนึกว่าอยากจะไปทำพาร์ทไทม์ค่ะ แต่นึกออกไหมคะว่าแบบเขารับตอนอายุ
ค่ะ
สิบห้า ขึ้น แล้วเรายัง สิบสามสิบสี่
อืม
ก็ไปทำไม่ได้
ค่ะ
ทำได้อย่างเดียวคือขายของ ก็ไปเอาของจากสำเพ็งมาขาย ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นแม่ค้าค่ะ
อือฮึ เรียกได้ว่าเราอุปสรรคมาเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันให้เราเริ่มทำงานเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้กว่าธุรกิจจะสำเร็จได้เนี่ย กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย เรามีการวางแผนขั้นตอนยังไงบ้างคะ
การวางแผนนะวามองว่ามันสำคัญมากๆ ไม่ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในธุรกิจที่ใหญ่หรือเราจะเพิ่งจะเริ่มทำแต่ตอนนั้นเนี่ยวาวคิดว่าการวางแผนของเราคือเราต้องคิดแล้วว่าเราอยากได้อะไร
อืม ค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าโอเคเราอยากมีเงินมีรายได้โดยที่ไม่ขอพ่อกับแม่เราต้องทำอะไร
อืม
เราก็ค่อยๆถอยแบ็กกลับมาโอเคเราต้องขายของไงเราถึงจะมีรายได้อ่ะแล้วเราจะขายของอะไร
ค่ะ
เราก็ต้องวางแผนแล้วว่าของที่เราจะขายลูกค้าคือกลุ่มไหน
อืม
ตอนนั้นเราอายุ สิบสาม สิบสี่ เอง ลูกค้าในกลุ่มของเราก็คงเป็นเพื่อนๆตอนนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ไปหาของในสำเพ็งแล้ววางแผนว่าโอเค
ค่ะ
สินค้าที่เราขายก็คือต้องเป็นเอ่อเกี่ยวกับพวกกิฟต์ช็อปขายเด็กๆ
อืม
และทุนเนี่ยจะต้องเริ่มได้จากน้อยๆ เพราะตอนนั้นอ่ะเราใช้ทุนจากการที่เราใช้เงินเก็บตัวเองที่เป็นค่าขนม
อืม
แค่แบบหลักพันบาทอะค่ะ
โห
แล้วเราก็แบบเลยต้องไปหาของที่แบบโอเค ของหลักร้อย เอามาสักแบบ ยี่สิบ ชิ้นก่อนมันก็คือเริ่มต้นวางแผนจากสิ่งเล็กๆ
อือฮึ
แล้วมันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นค่ะใช่
อือฮึเรียกได้ว่าเราเห็นภาพใหญ่ก่อน เรามีเป้าหมาย
ใช่
แล้วเราก็พุ่งชนเลยว่างั้น <laughs> ชัดเจนมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อย่างนี้คุณวาวน้ำมองว่าการวางแผนเนี่ยสำคัญแค่ไหนคะ
โอ้โห สำหรับวาวคือสำคัญมาก ๆ ค่ะ อันนี้เป็นคำที่วาวได้ยินมาจากแบบคนที่สำเร็จในต่างประเทศใช่ไหมคะ เขาบอกว่า nobody plan to fail but they fail because they don't plan คือแบบไม่มีใครหรอกที่วางแผนที่อยากจะล้มเหลว
อืม
แต่คนส่วนใหญ่คือล้วนล้มเหลวจากการขาดการวางแผน
อือฮึ
ซึ่งเนี้ยสำคัญมาก ๆ เพราะฉะนั้นการวางแผนของวาวคือเราต้องตั้งเป้าแล้วว่าแบบโอเค
ค่ะ
ปีนี้เราต้องการยอดขายเท่าไหร่ อย่างตอนที่เราเพิ่งเริ่มทำธุรกิจโรสโกช่วงอายุ สิบเก้า ใช่ไหมคะ เราก็วางแผนแล้วแบบเราอยากให้ชื่อโรสโกเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นในหมู่คนไทยในประเทศไทยก่อน เราก็วางแผนแล้วว่าการที่คนจะรู้จักเรามากขึ้นเนี่ยต้องมีลูกค้าซื้อเรากี่ชิ้น
ค่ะ
คือมันต้องวางแผนเป็นละเอียดแบบนี้เลยว่า
อืม ค่ะ
อ๋อถ้าหากว่าเราสามารถทำให้สินค้าเราขายได้ถึง หนึ่งแสนชิ้น แล้วทำยังไงให้ได้ หนึ่งแสนชิ้น แปลว่าใน หนึ่ง ปี สิบสอง เดือนย้อน flashback กลับมาเดือนหนึ่งขายได้เดือนละหมื่นชิ้นประมาณ
อือฮึ
แล้วจะขายให้ได้เดือนละหมื่นชิ้น มันเกิดจากวันละกี่ชิ้น
อืม
และจะให้มันถึงอย่างนั้นเราต้องทำอะไรบ้าง มันต้องค่อยๆ
อือฮึ
ถอยหลังกลับมาค่ะ
โอ้โฮ
มันเป็นการวางแผนที่ง่ายที่สุดแล้วใช่
คำว่าถอยหลังกลับมาของคุณวาวน้ำนี่คือละเอียดพอสมควรเลยในแต่ละขั้นตอนเนาะ
ใช่ค่ะ คือแบบสำคัญมากๆ เหมือนกับเราติดกระดุมเม็ดแรกยังไงให้ถูกใช่
ค่ะโอ้โฮ เห็นภาพชัดขึ้นไปกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะ
ทีนี้จากเดิมเนี่ยเป้าหมายตอนแรกที่คุณวาวน้ำบอกเนาะก็คือเราอยากมีชื่อเสียงก่อนในประเทศนี้ก่อนแล้วก็ทำยอดขายให้ถึงเพราะฉะนั้นเป้าตอนนี้ของแบรนด์ของคุณวาวน้ำเองก็คือการไป
อืม ค่ะ ค่ะ
global หรือเปล่าคะ
ตอนนี้ก็ go global ค่ะ ต้องการที่อยากจะให้ปีหน้าเนี่ยแบรนด์โรสโกต้องก้าวสู่แบบมีชื่อเสียงในระดับเอเชียให้ได้แล้วก็
อือฮึ
go global ภายใน สองสาม ปีนี้ให้ได้ค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะถือว่าเป็นการวางแผนเรื่องของความฝันเนี่ยได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะแต่ว่าแน่นอนในกระบวนการตรงเนี้ยกว่าที่เราจะไปสำเร็จสู่ความฝันตรงนี้มันต้องมีอุปสรรคคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติรู้สึกยังไงบ้างกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาคะ
ค่ะ โอ้ คือคำว่าอุปสรรคใช่ไหมคะ พอคนได้ยินคำนี้ก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยแล้ว
อืม อืมท้อ
ทันทีแต่สำหรับวาวอะพอวาวได้ยินอะวาวรู้สึกว่าโอ๊ยโอ๊ยในที่นี้คือไม่มีทางที่มันไม่มีทางที่จะไม่เจออะแต่คนส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่ไม่อยากเจอใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเหตุผลหลักเลยค่ะ ที่คนไม่อยากที่จะเหมือนกับลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ไม่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจเนาะแม้กระทั่งการเดินตามความฝันตัวเองอะแค่นึกถึงอุปสรรคหรือปัญหาก็แบบเออเหนื่อยแล้ว
อืม อืม
การคิดแบบนั้นมันคือการฝืนธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการก้าวข้ามอุปสรรคสำหรับวาวทุกเรื่องเลยนะ คือคิดว่ามันคือเรื่องธรรมชาติ และคิดว่าคนสำเร็จทุกคนต้องเจอ เพราะไม่งั้นอะถ้ามันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ แปลว่าเราเห็นคนสำเร็จ แล้วแบบเราคงไม่ได้นั่งฟัง story เขาหรอก วันนี้ก็คงไม่เกิด
อืม
story ของวาวเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะสมมติถ้าวาวแบบสำเร็จโดยไม่มีอุปสรรควาวก็คงมาบอกพี่อลิสว่าแบบ
ค่ะ
เออ มันง่ายมากเลยค่ะสำเร็จแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ก็คงแบบไม่มีอะไรจะพูดนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือเรื่องธรรมชาติคนสำเร็จทุกคนต้องพูด
ค่ะ
แปลว่าเราอะกำลังเดินทางกับมันอยู่
อือหือ
ใช่ค่ะ
ชอบมาก ๆ เลยค่ะ ที่คุณวาวน้ำบอกว่าปัญหาแล้วก็อุปสรรคเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราต้องเจอ ถือว่าเป็นการเกริ่นไป อี พี หน้าได้ดีมาก ๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณวาวน้ำกันนะคะ ว่ามีเทคนิคอะไรที่จะช่วยทำให้อุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยหายไปแล้วก็ไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จค่ะ ยังไงขอบคุณคุณวาวน้ำมาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์ดี ๆ ให้กับพวกเรา พอได้คุยกับผู้หญิงเก่ง ๆ เนี่ยรู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าทุกคนอย่าลืมแผนของตัวเองนะคะ ลงในสมุดบันทึกไว้ด้วยนะ เพราะว่านั่นจะเป็นเส้นทางที่ทำให้ความฝันของเราเป็นจริงนั่นเองค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไปเลยค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เราจะมาหาวิธีการจัดการแล้วก็รับมือกับอุปสรรคต่างๆ ที่จะเข้ามาขัดขวางความสำเร็จของเรากันค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ